วันนี้จันมาแนะนำทาวน์เฮาส์หน้ากว้างนะคะ ต้องการขายด่วนๆค่ะ ก็คือหมู่บ้านแดนทองวิลเลจ อยู่ที่สุขาภิบาล ห้า ซอย ยี่สิบ นะคะ ใกล้ๆ ห้าแยกวัชรพลค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีขนาดพื้นที่ ยี่สิบสองจุดสาม ตารางวา มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องครัว มีโถงกว้าง แล้วก็มีพื้นที่เหลือด้านหลังที่สำคัญเลยนะคะ ด้านหลังไม่ตรงกับใครค่ะ มีความเป็นส่วนตัวสุดๆเลย หน้าบ้านต่อเติมหลังคา ปูพื้นที่จอดรถใหม่ สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันค่ะ เปิดประตูเข้ามาในบ้านนะคะ จะเจอส่วนที่เป็นห้องนั่งเล่นค่ะ ติดตั้งประตูกระจกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วยประหยัดพลังงาน แล้วด้านหลังเนี่ยจะมีจุดเด่นก็คือเพดานจะสูงโปร่งค่ะ ทำให้แสงสว่างในบ้านเนี่ยทั่วถึงนะคะ ตอนกลางวันไม่ต้องเปิดไฟในบ้านเลย ด้านหลังโซนครัวต่อเติมเคาน์เตอร์ไว้เรียบร้อยนะคะ มีพื้นที่สำหรับตั้งโต๊ะรับประทานอาหาร แล้วก็พื้นที่ซักล้างด้านหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวทรุดนะคะ เพราะว่าลงเสาเข็มไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูชั้นบนกันบ้างค่ะ ที่ชั้นสองของบ้านนะคะ ประกอบไปด้วยห้องนอน สาม ห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ด้านหน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศใต้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจทาวน์เฮาส์ทำเลดีๆ ใกล้บิ๊กซีสุขาภิบาล ห้า ใกล้แฟชั่นไอส์แลนด์นะคะ อย่ารอช้าค่ะ ทักเข้ามาปรึกษาสอบถามนัดชมบ้านได้เลย หลังนี้สวยถูกกู้ได้เต็มนะคะ ปรึกษาจันจิราได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นี้เลยค่ะ